เก็บตั๊กแตนครับผม นี่ครับผมกำลังใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงเอาตั๊กแตนนะครับ นี่ครับผม วิธีเอาตั๊กแตนก็คือนี่นะ นี่ครับผม นี่ ได้เวลาเก็บตั๊กแตนแล้วนะครับ มื้อนี้แดดออก นี่ครับ จากผู้เชี่ยวชาญด้านเก็บตั๊กแตน นี่นะครับผม คันเก็บแต่เช้านะครับผม มันอีบ่แคะปานใดเนาะครับ มันอีจับนะครับ ถ้าสวยมานี่มันอีแตกครับ ส่วนแดบ่ได้ครับ ยังบ่สวยนะครับ ครับผม ถ้าสวยกว่านี้มีโอกาสบินนะครับ แต่มื้อเช้ามันบ่ค่อยอยากบินปานใดครับ มื้อเช้า แต่เช้านะครับ วิธีเก็บตั๊กแตนนะครับ เก็บแบบง่ายๆ นะครับผม ก็ยังอีกหลายนะครับ ทางในเนี่ยนะครับ เบิ่งของนี่ครับผม นี่ครับ อยู่ในนี้ก็ประมาณ 4 โลนะครับผม 4 โลน่าจะได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ให้กันเลยเด้อครับผม สวัสดีครับ